สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณเฉาเหมือนเดิมครับผมและนี่คือ Ultraman Fighting Evolution สาม กับ Dada ครับผม อันที่จริงแล้วเคยเล่น Story Mode ของ Dada กันไปแล้วนะครับผมไปหาดูได้ อันนั้นเป็น Story Mode ที่เราต้องเก็บสัตว์ประหลาดให้ครบ ห้า ตัวเพื่อที่จะเอาไปพิชิตอุลตร้าแมนนะครับผม แต่วันนี้เราจะมาเล่นเป็น Dada กันครับผม โอเค แต่ก่อนที่จะไปเริ่มกัน Dada เนี่ย skill ของเขาเหมือนกันหมดเลยครับผม ตั้งแต่สามเหลี่ยม O X แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับผม เหมือนกันหมดเลยเป็นการฉีดอัดปืนเข้าไปหาศัตรู และศัตรูก็จะตัวเล็กลง จังหวะนั้นแล้วก็เข้าไปเหยียบกระทืบได้ครับผม ส่วน อาร์ หนึ่ง นี้คาดว่าน่าจะเป็นเปลี่ยนหน้าหรือเปล่า ส่วน แอล หนึ่ง นี้ไม่แน่ใจนะ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวไปดูเอาหน้างานแล้วกัน ว่าเราจะอุ้ย ก็พอได้อยู่ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่เลย คราวนี้เราจะมาไล่กระทืบอุลตร้าแมนกันฮะ จ้วง จ้วงไป จ้วงแบบเนี้ยง่ายสุดแล้วอะ โอ้ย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  โอ้ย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  ใจเย็น อืมพุ่งไปอย่างนี้ก็ได้ ผมชอบท่าเนี่ย พุ่งเหลา เปลี่ยนหน้า ปิ้ว ว้า มานี่มานี่เตะตัดขา ถ้าตาสีฟ้าเนี่ยจะตีเร็วทุกคน มันให้อารมณ์เหมือนแบบร่างสกายไพแล้วก็มิราเคิลของทีก้ากับไดนาเลย มันจะตีเร็วๆอย่างเงี้ย โอ้โห นี่แม่ง อันนี้ก็ป้องกันกูอย่างเดียวเลย <laughs> ว่า ตบอัดหน้า เป็นตัวที่ combo ไม่ยาก ถ้าเกรดแดงมันเยอะ กดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ละ เอาละฮะ อย่างนี้แล้วก็เข้าไปกระทืบ แล้วก็กระทืบอีก กระทืบ กระทืบอีก กระทืบ ง่ายไหม ตัวนี้เล่นง่ายเนาะ เปลี่ยนเป็นตาสีแดง เปลี่ยนอีก เป็นตาสีเหลือง ตาสีเหลืองนี้คิดว่าน่าจะเพิ่ม damage มั้ง ทำให้ตีแรงขึ้น เตะตัดขา กระโดดควบ เหยียบซ้ำ เหยียบซ้ำ โอเค อุ้ย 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 เจ็บ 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 ตบไปเลยก็ได้ อืม อืม ไม่ได้วะ อุ้ย อุ้ย ไม่เสยหน้ากูเลยเหรอ อืม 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 กันกูอย่างเดียวเลยไอเนี้ยโอ้ โอเค ตบเลย นั่นแหละ เผด็จศึกกันเลยดีกว่าฮะ เรียบร้อย Dada เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้คำว่ากวนตีนมากเลย อุ้ยสวัสดีน้อง ถ้าจำไม่ผิด แกเคยไปเป็นลูกสมุนฉันเพื่อกำจัดอุลตร้าแมนใช่ปะล่ะเมื่อตอนนั้นน่ะ สงสัยว่าคราวนี้เราคงต้อง มาเป็นศัตรูกันแล้ว อุ๊ย อืม เราคงญาติดีเหมือนกันเมื่อก่อนไม่ได้ละ จ้วงเข้าไป ไอ้ด่านเนี่ยเป็นด่านที่ได้เปรียบมากเพราะว่าเป็นด่านของ Dada ทุกคน เป็นด่านที่แบบ Dada จะสามารถมุดตัวอยู่ใต้พื้น และศัตรูจะมองไม่เห็น ไม่ใช่ศัตรูมองไม่เห็นดิ ผู้เล่น ที่เล่นกับเราอะถ้าเล่นกับเพื่อนนะ เพื่อนจะมองไม่เห็น Dada เพราะว่ามันอยู่ใต้พงหญ้าข้างล่างไง อุ๊ย เป็นด่านที่ได้เปรียบมาก ตบเข้าไป นี่แค่ปลายปืนโดนหน้านะ เฮ้ยย่า เข้าไป วิ่งเข้าไปกระทืบอืม กระทืบอืม เตะแล้วก็กระทืบ กระโดดควบ เหยียบซ้ำเหยียบซ้ำ อุ๊ย เจ็บนะมันเจ็บนะมันเจ็บนะ โว้วโว้วโว้วใจเย็น อู้ มันเอาเรื่องอยู่อะ อะไรครับกันได้อุ๊ยวืด ตบเข้าไป อุ๊ยไม่ได้ฮะไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อน อืมก้นกระแทก ชอบท่ามันอะ โคตรกวนเลยอะท่าเนี่ย ฮะ นึกว่าจะตายแล้วโหนี่ต้องเข้าไปกระทืบซ้ำงี้ใช่ป่ะ เรียบร้อยครับ จริงๆมันได้เปรียบเพราะด่านนี่แหละ อุลตร้าแมนไดนา ก่อนหน้านี้ก็พูดถึงไดนาไป เดี๋ยวจะรอมันเปลี่ยนเป็นมิราเคิลแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นตาสีฟ้า ดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากัน เอาละฮะ เปลี่ยนเลยดีกว่ารีบกดเปลี่ยนปิ้วเรียบร้อยอู้ จ้วง จ้วง อุ้ย จ้วงเข้าไป กระแทกกระโดด <laughs> ท่าไม่คนกวนตีนเลยอย่า อุ้ยไม่โดน กระแทกเข้าไป กระแทกเข้าไป เฮ้ยให้มันเปลี่ยนร่างให้มันเปลี่ยนร่างก่อนเปลี่ยนร่างเปลี่ยนดิเปลี่ยนดิเอาไม่เปลี่ยนงี้ก็สวยดิ อืมอืมอืม แม่งพอต่อยรัวๆมันก็อย่างเงี้ย เตะตัดขา โอ้อุ้ย อ้วก ห้าวเปลี่ยนแล้วเหรอเปลี่ยนงี้ก็สวยดิ ถลายไป โอเค ได้ละได้อยู่ได้อยู่อุ้ย ตบไปเลย เข้าไปกระทืบ ซ้ำๆกระโดดลงไป กระโดดกระทืบ อ้ว อะไรจะทำอะไร อืมเสยขึ้น กันได้ครับ อุ้ย จะจับเหรอจะจับเหรอจะจับเหรอไม่ให้จับหรอกไม่ให้จับ ไถเข้าไป ตบลงไป แล้วก็จับ จูบทีหนึ่ง <laughs> โคตรน่าเกลียดเลยอะ เชี่ยแม่ง Dada แม่งโคตรเกย์เลยอะเกย์ตัวพ่อเลยอะ ผมว่าตาสีแดงดีกว่าตาสีฟ้าอีกตาสีฟ้ามันดูน่าเกลียดเกินไปอ่ะ โอ้โหนี่เอาอะไรมาให้เล่นเนี่ย แค่นี้ก็ชนะใสๆแล้วเนี่ยเอาเอสโรบอทมาเจอเนี่ย อุ้ย ลืมไปอันนี้ไม่ถึกอ่ะ โอเค ถ้าแกถึกงั้นก็เจอนี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง อืมจ้วงไป เปลี่ยนเป็นตาเหลือง ใช่ตาเหลืองเออนี่แหละ อุ้ยเจ็บ อุ้ยมันสับแรงอยู่นะเนี่ย กระแทกเข้า ฉีดอัดหน้า เข้าไปกระทืบอืม กระทืบอีก กระโดดกระทืบกระโดดกระทืบอู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยเจ็บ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 อุ้ยมันสับแรงนะเนี่ยทุกคนมันสับแรงอยู่อ้ว อืม เฮ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ถ้าเปิดช่องโหว่ให้เอสโรบอทมันสับอ่ะ มันจะสับเราแรงมาก สับทีนี่คือเลือดก็ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ กระทืบซ้ำ กระทืบอีก กระโดดทับ อุ้ย ไม่โดนไม่โดน อืมเตะเสยคาง อุ๊ยอุ๊ย ตบเข้าไปเลย ปิดจ็อบครับผม เรียบร้อย ตัวแตก เราสู้ไปขนาดนี้เหรอเนี่ย <laughs> แม่งสภาพด่านนี่คือแบบรกมากเลยอะ โอ้โห มาแล้วฮะตัวสุดท้ายแล้ว ว้าว มาแล้วครับผมตัวสุดท้าย สถานที่นี่มันคุ้นๆแฮะเหมือนเราเคยสู้กันที่ไหนมาก่อนเนาะพี่แมน อ้ว อุ๊ยอุ๊ย โอ้ยแม่งสับแรงจังเว้ย อืมจ้วงไป กระโดดควบอะไรจะจับเหรอไม่ให้จับเหยียบซ้ำ เข้ามาสิอุ้ยกระแทกเลยเหรอ จ้วงเข้าไป ตัดขา ไถกับพื้น เอ้ยจะเตะตัดขาเหรอไอ้น้องไม่ให้เตะตัดขาหรอก จ้วงเข้าตา <laughs> ชอบท่าจ้วงเข้ามากอะ เงียบโอ้ยโอ้ยโอ้ยงับงับจ้วงอืม อย่างนี้สิ จับจูบเข้า <laughs> ก้นกระแทก เรียบร้อยครับผมโอเคมา กระทืบซ้ำ กระทืบลงอีก กระทืบอีก <laughs> ชอบอ่ะอุ้ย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  อะไรจะทำอะไรครับพี่จะทำอะไร ฮีทำอะไรผมไม่ได้หรอกฮีเอามาดิต่อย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 ดิ <laughs> แต่จริงก็ต่อยกูดิอุ้ย <laughs> เดี๋ยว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 ชิบหายแล้วไปอยู่ใกล้เกินอืม อย่าอย่าอย่าใช้สเปเซียมแล้วกันอ้าว เกียร์แดงหมดพอดีฮะ อืม จับเตะตัดหน้าโอเค ตบเลยแล้วกัน อุ้ยอ้วอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เชี่ยแม่งปล่อยให้มันเล่นเยอะไปได้วะ เปลี่ยนตาก่อนเฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ อุ้ยเชี่ยแม่งเฮ้ย ไม่นะ ผมว่าอุลตร้าสแลชเนี่ยเชี่ยอุลตร้าสแลชผิดปุ่มโอ้ยังแม่งนึกว่าสามเหลี่ยมตัวเอ็กเหรอไม่ได้การละมึงเล่นอย่างนี้งั้นก็เจอนี่หน่อยอุ้ย จับ อืมนี่แหละ โดดเตะเลยก็แล้วกัน ปิด job ครับผม อย่าให้มันได้เล่นเรามากกว่านี้เลยแล้วกัน อันตราย อันตรายอุลตร้าแมนอันตรายมาก กระโดดทับ <laughs> ใช่ไหมมืด กระโดดทับ กระทืบซ้ำ อืม แค่นี้แหละ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเล่น Dada นะครับผมใน map ที่สู้กับสัตว์ประหลาดห้าตัว ซึ่งผมมองว่า Dada มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวโกงอยู่เหมือนกันนะ ถ้าแบบ เล่นให้แบบบ่อยๆ เล่นให้ช่ำๆ แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนอะตัวมันจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบน่ารำคาญมากเลยนะ Dada สำหรับตัวนี้ ลองไปเล่นดูกันได้ เหมือนเดิม ใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วเจอกัน